โอ้ มื้อนี้ อ่อมหมูใส่ไข่มดแดง ผัดหมู กินง่ายอยู่ง่ายกับบ่าวเปาค่ะ คำตาสวดได้ปะ
มาครับกินข้าวครับผม
กินข้าวผู้เดียวค่ะมื้อนี้เพราะว่ามันเศร้าเกินค่ะพี่น้องค่ะ สาวนนท์ว่าในหิวเนาะพูดอ่ะ อุปกรณ์การเคียน <laughs> เห็นปะ
อืม
หมักไงเลย พูดอ่ะ ออมไข่มดแดงเงี้ยมาแต่หลายมื้อแล้วเด้ค่ะพี่น้องค่ะว่าก็ได้มีเวลาเฮ็ดมื้อนี้ล่ะค่ะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดใส่เมนูอีหยังออมใส่หมูซะเลย มันเข้ากันบ่ล่ะ
อืม
ฮะ
อืม
มั่วเฮ็ดอันเฮ็ดมั่วซั่วไปทั่วทีบทั่วแดน
เสียอย่างเดียวบ่มีนี่
มันมีหยัง
เพิ่งโดด
เอาขอยย่านเจ้าเพชรเนาะนั่นใส่ข่อยก็เลยตำใส่แบบนี้ข่อยย่านแบบว่าเจ้าฮ้อนท้องสิไหม
อืม
ยังเป็นกรดไหลย้อนอยู่ย้อนมันลงไป
อืม
<laughs> มื้อนี้สิไปเรียนทางไหนล่ะมื้อนี้
อืม
หึ สิไปเรียนทางไหน
เมืองป่าปากนะ
บอกว้าวอิหยังก็มีผู้หญิงสวยมากนะวะ
อืม อืม
ว้ายสิไปหอดเมืองป่าปากนะอีพอจะเป็นคักแมันแน่ <laughs> อันนี้พูดให้กำลังใจค่ะพี่น้องค่ะพูดนะเอ้ยอะไรมารออะไรเนี่ยฮึ นี่อุ้ยด่าถึงคนด่าถึงหมาเพราะเป็นกันเลยพี่น้องค่ะตัวนั่นกระเทียหนึ่งผู้นี้กระเทียหนึ่งเพราะเป็นกันเลยทุกมื้อนี้ตะกี้ได้ด่าตะคนทุกมื้อนี้ได้ด่าหอดหมาเออ น้อยๆนี่เล่นน้ำบ้าวเบาไปอาบน้ำมาได้ก็ไปน้ำบ้าวเบาค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ไปอาบน้ำยามใดนี่ไปน้ำตลอดหมาขี่ห่อนเนาะพี่น้องค่ะ เกิดพิษหมองอะไร
อ้าว รู้จักเหรอ
อยู่พี่ <laughs> บ่มีผักเลยเด้กินแบบโลนๆเลย
อืม พอที่เรียนเอาเข้าปากเพราะตัวคำเขาเด้อ
เนี่ยเนาะ บู กินให้มันอิ่มเด้อกินบ่อิ่มแล้วสิว่าข่อยหาเขาให้หน่อยเด้บ่ไหวเด้แบบนี้
ห่อเขาเนี่ยมือ
ห่อเขา
อืม
ห่อเขาไปหยังเขาบ่มีแนวกิน
ห่อไม่เคยออกมาซื้อ
เออไปหาซื้อทั้งหนาเด้อ
อืม
ซื้อกินแล้วนะคะ
คือกินเอาครับพันห้าสองพันเนี่ย
<laughs> โอปาดกับเขายังก็หยิแพงแท้
มาตรฐานเนี่ย
เฮ้ยมาปัญหาสองพันนี่หยังก่อนโบดีๆเนาะ เขียวออกเบิดบ่อันเขียวออกเบิดเดี๋ยวว่ามีเขียวยำเขานะจ้า ไม่หาว่าว่าเตือนอืม
อืม
โสภาเลย
มันโสป้าเหรอ
<laughs> ซ้ำนี่ล่ะกูนั่งโดนแล้วคนสิอยากน้ำ
แซ่บจะฮีแซ่บอีดีอ๋อหรอนี่